ขั้นตอนการเบิกเงินสำรองจ่าย ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าสู่ระบบ MyTCG กดเข้าหมวดหมู่โปรแกรมสำรองจ่าย ขอเบิกเงินสำรองจ่าย เลือกไอคอนสีฟ้าขอเบิกทดลองจ่ายฝ่ายบัญชี ถัดมานะคะให้เลือกบริษัท โดยเราจะเลือกบริษัท ที ซี จี Management ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล สแลชสรรหา ส่วนงานจะเป็นส่วนกลาง เอช อาร์ วันที่ต้องการใช้เงิน ประเภท โอนด่วนหรือโอนปกติ เลือกผู้ที่ต้องการอนุมัติจะเป็นหัวหน้าต้นสังกัด และรายละเอียดของเงินที่ต้องการเบิกพร้อมจำนวนเงิน และกดบันทึกค่ะ หลังจากกดบันทึกแล้วให้กด Copy Link ส่งให้หัวหน้าต้นสังกัด พร้อมแจ้งหัวหน้าต้นสังกัดให้กดอนุมัติรายการขอเบิกทดลองจ่าย หลังจากที่หัวหน้าต้นสังกัดกดอนุมัติแล้ว ให้คัดลอกลิงก์ส่งไปที่ ไลน์ แอดของบัญชี เพื่อให้บัญชีตรวจสอบ เสร็จสิ้นขั้นตอนการทำงานค่ะ